One News ตรงไปตรงมา
เหตุเกิดที่โรงพักวันนี้ขอถือโอกาสพาคุณผู้ชมมาที่ถนนข้าวสารพอดีนัดกับยายตัวแสบเอาไว้บอกว่าจะเลี้ยงข้าวเที่ยงแต่รอมาครึ่งวันแล้วก็ยังไม่มีวี่แวว เอ๊ะนั่นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขามุงดูอะไรกันหรือว่ายายตัวแสบเป็นลมหมดสติล้มพับอยู่ตรงนั้นถอยหน่อยครับถอยถอยถอย ที่แท้เขาก็กำลังดูการแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ตำรวจสน.ชนะสงครามนำมาร่วมเปิดโครงการประชาร่วมใจป้องกันภัยอาชญากรรมนี่เองทำเอาตกอกตกใจหมด โดยโครงการนี้เป็นนโยบายของพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ต้องการส่งเสริมประสิทธิภาพของเจ้าหน้าที่เพราะที่ผ่านมาแม้จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยกวดขันแต่สิ่งสำคัญที่เป็นอุปสรรคนั้นก็คือภาษาอังกฤษที่ใช้สำหรับสื่อสารกับชาวต่างชาติ
พอนำโครงการนี้มาก็จะมีภาคประชาชนเข้ามาส่วนร่วมด้วยทำให้เกิดการร่วมมือกันแล้วก็ ชุดมันจะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีความพร้อมมากขึ้น
โดยสน.ชนะสงครามจะจัดชุดปฏิบัติการเพิ่มอีก2ชุดประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ1นายอาสาสมัครชาวไทย1คนและอาสาสมัครชาวต่างชาติอีก1คนตระเวนตรวจเส้นทางถนนข้าวสารถนนจักรพงษ์และถนนตะนาวตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกาเพื่อเพิ่มกำลังให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นณจุดนี้ยืนรอยายตัวแสบจนขาแข็งเธอก็ยังไม่มาสักทีสงสัยว่าจะแอบตามไปกับขบวนนักมวยแน่ๆกระผมขอตัวไปตามก่อนวันนี้สวัสดีครับ
One News ตรงไปตรงมา